อืม ไปละ
มันไม่เข้าเอ้ย
มองไหนดิ
เดี๋ยวพี่เจอเทกันก่อน สวัสดีครับ มื่อนี้มาตรวจงานอยู่อ่า พระยืนเด้อครับพี่น้องเด้อขอนแก่นเด้อมื้อนี้ สิพามาเบิ่งบ้านงามๆสวยๆแต่ให้กอบเป็นผู้บรรยายให้เราเด้อครับเด้อ
หลังบักใหญ่ โอเค สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่พระยืนกันนะครับเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ประมาณหลายห้องอยู่เดี๋ยวค่อยอธิบายไปทีละห้องนะครับตอนนี้ เป็นทรงปั้นหยาเนาะบ้านผสมผสมอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เบิร์ด temporary เนาะใช่ไหมผสมอะไรนะ
ปัญญาเลย
งานหยาเลยเนาะโอเค
ปัญญาโดยตรงเลย
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของงานกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเราพามาชมกันกระเบื้อง
โอ้ถอดรองเท้าด้วยกระเบื้อง
กระเบื้องก็ใกล้เสร็จ
ยาแนวเลย
แล้วครับ
เออระวังโอ้สวยดีนะกระเบื้องเราเงามาก กระเบื้องจากไพรัตคอนกรีตนะครับจากร้านไพรัต
ที่ขอนแก่น
ขอนแก่น
อันนี้ก็จะเว้นช่องแอร์ไว้นะครับตรงกลางเป็นแอร์ติดผนังเอ้ยติดติดเพดาน
อันนี้ครัว
เดี๋ยวไปชมทีละห้องทีละส่วนนะครับ
ไม่ถอดเดี๋ยวแล้วข้างบน
น่าจะเละใช่ไหม
เพื่อนอยู่ เดิน เดินตรงนี้ก็ได้
อืม เดี๋ยวชมไปที่ส่วนแล้ว อันนี้เป็นส่วนห้องรับแขกนะครับห้องแรกที่เราเดินเข้ามาเจอนะครับ
อันนี้เป็นโซนห้องโถงรับแขก โซนแรกครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนนั่งรับทานอาหาร
โอ้แบบนี้สวยเนี่ย
นั่งรับทานอาหารแล้วก็ห้องครัว ห้องรับทานอาหารทำฝ้าสวยเลย
ครับนี่เป็นฟานระแนงไม้
นี่ห้องน้ำห้องน้ำนอกห้องน้ำสำหรับแขกก็นอก
เออชอบนะห้องน้ำที่มันไม่ต้องมายุ่งกับข้างในนะ ดีนะ
โอ้
เป็นห้องขนาดเล็กก็ไว้เข้าห้องนอนเดินเข้าเดินออก
โมเสกแบบเต็มมาก
โดนน้ำ
เนี่ยโมเสกแบบเต็มมากครับสวย
ก็ฝากงานสีด้วยนะครับ ก็ทิ้งข้อความไว้เลยครับทิ้งผลงานตัวเองไว้ในข้อความในแชทนะครับผมสำหรับใครจะฝากงานอะไรเนาะ
อันนี้ห้องน้ำรวมในบ้าน ชั้นหนึ่ง
ห้องน้ำจะใกล้กันนะครับตอนนี้ห้องน้ำภายนอกนะครับใช้ด้วยกันร่วมกันภายนอกแล้วในส่วนนี้จะเป็นของห้องน้ำภายในชั้นหนึ่ง
อันนี้ก็สวยแล้วครับ เอา
กระเบื้องเป็นโมเสกสีทองนะครับอย่างเท่นี่ยังรู้เลยครับ
เข้าสี่ห้าองศาเข้าสี่ห้าสี่ห้า เก็บมุม แล้วตัวนี้ก็เป็น เป็นใส่ไฟ
ส่วนนี้ก็ชอบนะนี่มีขาวดำทองอันนี้สวยนะ
ใส่ไฟตรงนี้
ปกติจะเห็นแต่ดำทอง
ตัวนี้จะลึกเข้าไปอย่างเงี้ยนะลึกเข้าไป อ่า
มีช่องซ่อนไฟมีสายไฟเตรียมไว้แล้วช่องซ่อนไฟ
ใช่ใส่ไฟ จะได้มองไม่เห็นไฟนะ
แล้วเวลามันสะท้อนกับตรงนี้มันจะสวยไงถ้ามีไฟ
ใช่
สีทอง
สวยมาก
อันนี้ล่ะ
โอ้ยคิ้วซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
สีทอง
คิ้วหลังนี้ใช้ประมาณสี่เส้นแล้วมันไม่พอเลย
ซื้อแล้วซื้ออีกอยู่
หลายห้องนะ
นี่ห้องอะไรเนี่ย แต่ว่าช่างอยู่เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับ
โอ้สกูปได้แล้วบ่อย แล้วเยี่ยมเหรอ
สองชั้น
ก็เดี๋ยวใส่แก่
กำลัง
นะ
อันนี้เป็นช่างเล่นะครับช่างกระเบื้องหลังใหญ่ๆนี้ปูนแค่สองคนนะครับผัวเมีย
ครับ
เก่งมากนะครับ
เดินไปเลยเอียงข้างไปเลย
ตายตายตาย อันนี้กำลังหาแนวบันไดนะครับ
น่ารัก เดินไปเลยถอดไม่ต้องถอดรองเท้า
อืม
ใส่ไปเลย
อันนี้ห้องนอนหน้าบ้านนะ ห้องนอนหน้าบ้านโซน ข้างๆจะมีห้องน้ำในตัวด้วย
ส่วนใหญ่เป็นห้องน้ำเป็นตัวครับ
อืม
เกือบทุกห้องเลย นี่เป็นส่วนของชั้นสองนะครับ ห้องน้ำก็คนละโทนกันโอ้ยนี่เท่อันนี้สวยนี่สวย
นี่ เป็นกระเบื้องแบบตารางแล้วเราจะมีลาย
อันนี้สวยอันนี้นี่ ตัดกับทองสวยขาวทองสวยครับ
ขาวทองชมพู
เออนี่นี่ตรงนี้สวยนะขาวทอง เนี่ย
เข้าสีผ้าต้องเป็นแนวใช่ไหม
ขาวตัดทอง นี่ข้างในก็จะเว้นช่องอย่างนี้นะเนี่ยเอาไว้เดินไฟ นี่ช่อง
ใช่ อันนี้ก็เป็นช่อง ช่องแสงแล้วก็เราก็ลงหลุมจากมาใส่ข้างบนเอา เพราะถ้าใส่พัดลมด้วยมันก็จะไม่สวย ต้องใส่ดูขึ้นฝ้าเลย
ห้องนอนแรกในส่วนชั้นสอง
อันนี้นี่ห้องพักห้องพักได้ห้องเก็บของได้ แปลนเดียวกับแม่สดเลยนะแปลนคล้ายๆกันครับ ปรับปรับแต่งกันเล็กน้อย ปรับแต่งเล็กน้อย
แต่อันนี้จะเอาห้องใหญ่กว่า ห้องนอนชั้นสองใหญ่กว่า
อันนี้จะเป็นพื้นแบบพื้นแมทนะครับจะไม่ลื่น
พื้นกันลื่น
ห้องน้ำห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำตัวนะอันนี้ห้องนอนหลักห้องนอนใหญ่เลย จะมีระเบียงหน้าบ้านนะครับสวย
ระเบียงก็ปูกระเบื้องด้วยนี่แหละ เบื้องเสร็จแล้วต่อไปก็จะไปใส่ราว จะมีการใส่ราวนะครับป้องกัน
อันนี้ลูกค้าเลือกกระเบื้องเองสวยมากครับสวยสวยทุกอันเลย
การตก
ดูดีมาก
ค่อนข้างสูงนะดูดิ
ดูแล้วสวยมากผมก็จัดอนุมัติให้แล้ว ไม่ขัดไม่ขวางนะครับ <laughs> ไม่ฝืนนะครับ ให้ลูกค้าเลือกเอง
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้องน้ำในตัว
อย่างสวย
ใส่โมเสกใส่กระเบื้องเรา มีช่องซ่อนไฟหลังโคกครับแล้วก็ซ่อนไฟฝ้าด้วย ซ่อนไฟฝ้าให้ด้วย
ซ่อนไฟฝ้าซ่อนไฟชักโครกซ่อนไฟที่วาง เริ่มเลยห้องน้ำใหญ่มาก
ประมาณนี้นี่เป็นยืนอ่างนี่เป็นอ่างอ่าง อ่างจะนอนอ่าง ตรงนี้นะครับ
นี่นี่อ่างแช่
อ่างอ่าง
ชักโครกอยู่บริเวณนี้นะครับ
ใช่ มีอีกห้องนึงนะห้องน้ำอีกห้องนึงมาดู
ห้องน้ำชั้นสองจะมีทั้งหมดสามห้องใช่ไหมสี่ห้องเออสามห้อง
สามห้องเพราะว่ามีสามห้องนอนข้างบนเนี่ย
อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะห้องน้ำห้องนี้
ห้องนอนนี้มีห้องน้ำตัวกระเบื้องมันจะอยู่ห้องสีชมพูเมื่อกี้ กระเบื้องตัวเดียวกันต่างแค่สีฟ้า ต่างแค่สีฟ้าตรงนี้
ข้างล่างเป็นสีชมพูข้างบนเป็นสีฟ้า
ใช่
โซนอาบ
เนี่ยต้องแสงเต็มที่กันให้ ลงไปถึงฟ้า
พื้นกระเบื้องใช่ไหมครับใช่ครับตรงตรงลายไม้นี้เป็นพื้นกระเบื้องนะครับ
กระเบื้องครับกระเบื้อง
กระเบื้องลายไม้เฉย
หกสิบคูณหกสิบครับกระเบื้องใหญ่โต
ครับแต่ว่าตรงนี้จะทนกว่าพวกไม้ลามิเนตพวกอะไรนะครับพวกนั้นมันก็
อะไรสเปนมาเป็น
หลุดง่ายนะครับ
มาเป็น
ถ้าเป็นกระเบื้องก็จะความทนทานก็จะสูงกว่าแต่ว่าความเหมือนไม้มันก็จะน้อยกว่าพวกนั้นครับ มันก็จะออกประมาณนี้ครับ แต่ก็เหมือนอยู่นะเหมือนไม้
อย่าได้
ใช้แบบนี้แทนก็ได้ครับแทนไม้พวกนั้นก็ได้ครับติดตั้งง่ายกว่าครับ อันนี้ก็ข้างบนจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนนี้ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่จะมีบริเวณระเบียงใหญ่ๆแบบนี้ให้ชมวิว มีห้องน้ำในตัวครับ
ไม่ต้องเสียบ
อันนี้ห้องนอนที่สองก็อยู่บริเวณนี้
แต่จะเสียบเลย
ใช่ครับก็กระเบื้องเราจะให้ประมาณ ตารางเมตรละ สองร้อยสามร้อยประมาณนี้ครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มที่แพงกว่านั้นก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ไปดูราคาที่ตาม ที่ต่างๆก็ได้ครับกระเบื้องราคาเท่าไหร่ครับเราก็ไปดูเอา แล้วก็ถ้ามันเกินจากสามร้อยครับตารางเมตรละสามร้อยนะไม่ใช่ต่อแผ่นนะครับต่อตารางเมตร ตารางเมตรหนึ่งก็ตกประมาณนี้ครับสามแผ่นครึ่งเกือบสี่แผ่นประมาณนี้ครับ ต่อตารางเมตรหนึ่งนะ ก็เมตรคูณเมตรนั่นแหละพูดง่ายๆครับตารางเมตรคือเมตรคูณเมตร ก็เพิ่มได้ครับ ทุกอย่างเพิ่มได้หมดนะครับถ้าเราอยากเพิ่มนะ แต่ก็เป็นตัวเลขให้เห็นนะครับไม่ใช่เพิ่มแล้วก็แบบลูกค้าไม่รู้นะ เวลาเพิ่มอะไรไปเราเราก็จะแจ้งตลอดนะครับว่าเพิ่มอะไรบ้างหรือว่าลูกค้าก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเองเพิ่มอะไรไปอยากเพิ่มอะไรนะครับแต่ถ้าเอาตามแบบที่เราเลือกให้นี้คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยครับ สมมติว่าคุยกันที่จบที่สองล้านนะครับก็คือสองล้านเลยครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้กระเบื้องเพิ่มอยากได้อ c เซสซอรี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอ่างอาบน้ำนะครับอ่างอาบน้ำก็ลูกค้าเพิ่มเองนะครับ ก็อาจจะเพิ่มตามราคาจริงนะครับเราไม่ได้บวกเพิ่มลูกค้าซื้อมาใส่แล้วเราติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งให้ฟรีด้วยต่างหากนะครับลูกค้าซื้อสิ่งของมาเพิ่มที่เพิ่มเติมจาก ที่เรามีให้ก็ติดตั้งให้ฟรีได้ครับมีช่างคอยติดตั้งให้ อันนี้จะลายไม้อีกแบบหนึ่งครับกระเบื้องด้านล่าง กระเบื้องด้านล่างก็จะเป็นลายไม้แบบนี้ก็สวยนะครับนี่ ออกแนวมินิมอลนิดหน่อยนะครับตรงนี้ครัว ครัวเราก็จะมีทำการก่อซิงค์ให้แบบนี้นะครับ อันนี้คือทำให้เลย รวมราคาตารางเมตรนะครับตรงซิงค์ตอนนี้นะ
ซิงค์ติดบานให้มีแก๊สมีแก๊สตรงไหนใส่แก๊สตรงไหนก็บอกแล้วก็ใส่ซิงค์ตรงไหนก็บอกได้ครับ
นี่ผมพาเดินดูบริเวณนอกบ้านนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับนี่ก็มีคนออกกำลังกายครับคนหนึ่ง
เรื่องเออ
บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ได้ครับลูกคุณพี่สิริพันธ์ทักแชทมาเลยครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับทักทางแชทมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ว่าคำตะกร้าตรงไหนนะพี่เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าก็เริ่มจัดสวนแล้วนะ ลูกค้าก็เริ่มจัดสวนแล้วครับบริเวณบ้านนี่ครับ ทรงบ้านจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆหนองบัวลำพูนะครับ แต่ว่าปรับแปลนด้านในเยอะมากอยู่ บ้านค่อนข้างใหญ่นะเป็นสองชั้นนะครับผม สกล สกลนครคำตะกร้าก็เริ่มสวยแล้วนะครับเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทางเจ้าของบ้านให้นะครับถ้าคุณพี่จะเข้าไปดูนะ บ้านนั้นก็ ไม่เหมือนใครเลยครับเป็นหลายสไตล์ครับบ้านหลังนั้น บ้านหลังนี้ก็อยู่เป็นคนเป็นบ้านของคุณพี่สมพงษ์นะครับ คุณพี่สมพงษ์อยู่ที่พระยืน สมพงษ์แอร์ร้านร้านสมพงษ์แอร์นะครับใครขี่ผ่านไปทางเข้าพระยืนจะเห็นร้านแรกเลยครับก่อนเข้าพระยืนจะมีร้านสมพงษ์แอร์ เมื่อก่อนแกขายแอร์นี้ขายพวกขายส่งต่างๆนะครับผม นี่ครับบริเวณบ้านก็จะประมาณนี้ ค้าก็ค่อยๆจัดสวนไปนะครับบริเวณรอบบ้าน นี่ครับหน้าต่างก็ค่อนข้างเยอะนะครับ พวกช่องต่างๆพวกหน้าต่าง ด้านหลังก็มีต่อเติมเพิ่มนะครับ ในส่วนที่ต่อเติมเราจะคิดตารางเมตรที่ถูกกว่าตัวบ้านนะ ตัวบ้านจะติดตารางเมตรนึงแล้วก็ถ้า ในส่วนต่อเติมครัวครับ ถ้าเป็นครัว เราจะคิดตารางเมตรละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับการต่อเติมครัวนะครับจะมีก่อผนังมีอะไรให้หมดเลยครับ แต่ระดับมันจะอาจจะต่ำกว่าระดับบ้านนิดนึงนะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทที่เราทำให้นะครับ หลังคาเมทัลชีทมี กันความร้อนให้ มีฝ้าให้ครับมีไฟให้มีก่อผนังมีซิงค์ให้คือครบครับ เก้าพันห้าร้อย คือได้ครบ อันนี้เป็นโปรโมชั่นแถมให้เฉยนะครับปกติเราคิดราคาเต็มก็ได้นะครับสำหรับต่อเติม ปกติเราอาจจะคิดแบบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่าตัวบ้านเลยก็ได้นะแต่ว่าเราให้โปรโมชั่นลูกค้าที่สร้างบ้านกับเรานะครับ ถ้าต่อเติมเพิ่มจะได้ ห้องครัวที่ถูกนะครับ ถ้าต่อเติมมานี่บ้านจะ ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นหลายหลังเนาะ ใครที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมา ที่เชื่อมกับตัวบ้านนะครับจะดูบ้านหลังใหญ่มากขึ้น นี่ครับพอตรงครัวตรงนี้มันเสร็จนะครับมันก็จะกลายเป็นบ้านที่หลังใหญ่มาก หลังคาก็เต็มนี่ครับ หลังคาก็เต็มนี่เลย เห็นเมทัลชีทมีก่อผนังมีนู่นนี่นั่นให้ครับ ครบทุกอย่าง ก็สวยงามครับอีกกระเบื้องอีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เริ่ม ปูกระเบื้องบันไดแล้วฮะ หลังนี้ก็จะประมาณอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จหมดครับในงานของกระเบื้องฮะ ส่วนในงานต่อไปก็เป็นของส่วนของ งานไฟครับ มาติดตั้งไฟมาติดตั้งประตู เพราะว่างานอลูมิเนียมพวกกระจกนี้ก็ติดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านที่พระยืนนะครับพาชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีปูกระเบื้องเพิ่มเติมนะก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าอัปเดตครั้งต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับอัปเดตให้ดูนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะถ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปงานต่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ